นี่นะครับมาดูบอนไซมะขามต้นที่คนกล่าวถึงมากๆนะครับต้นนี้สวยงามมากนะครับ อายุสร้างก็สิบเจ็ดปีนะครับ ต้นนี้ เป็นแนว นางนอนนะครับใบนี้เขียวสวยมากนะครับเพิ่งแตกใบอ่อนนะครับต้นนี้ก็เป็นของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับก็มาตั้งโชว์ที่งานนะครับต้นนี้ ใหญ่นะครับใหญ่มากต้นนี้ก็เป็นบอนไซหลักแสนนะครับเป็นมะขามนะครับไม้มงคลบ้านเรานะครับก็ เอามาให้ชมนะครับความสวยงามเผื่อใครอยากสร้างนะครับอยากสร้างบอนไซมะขามนะครับเอามาให้ชมเป็นแนวทางครับผม นี่ครับมาดูบอนไซไซไทเกอร์นะครับต้นนี้ อยู่ที่สวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ โอ้โห สวยงามต้นนี้ นะครับ เด่นมาก เป็นไทรที่เขาเอาไปทำไม้ริมรั้วครับไม้ริมรั้วแต่ว่าเอามาทำเป็นบอนไซนะ คือสร้างสวยมาก สร้างกิ่งสร้างฐานสร้างราก ดูครับซ้ายขวา กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้า นี่ครับ ครบเลยนะครับสวยงามปิดยอด เลยจริงๆต้นนี้ครับ ประดิษฐ์ไม้ประดับ นี่ครับมาดูบอนไซตะโกนะครับมาดูบอนไซตะโกโหดูต้นนี้ อลังการจริงนะ ดูกิ่งของเขาครับกิ่งเขาแบบ มันเก่ามากจริงๆอ่ะ เป็นอ่าแนวกลุ่มกอนะครับอันนี้อยู่ในประเภทไม้เก่าครับไม้เก่าไม่ทรงต้นนะ ดู ดูกิ่งนะ อลังการมาก โอ้สวยสวยสวย นี่ครับบอนไซตะโกทรงไหนก็สร้างได้หมดนะบอนไซ สร้างตามที่ธรรมชาติให้มานะ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมความสวยงามนะครับและความอลังการของบอนไซโมกต้นนี้นะครับได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับที่งานประกวดบุรีรัมย์นะครับ ดอกเต็มต้นนะครับต้นนี้หอมทั้งงานเลยนะครับเป็นโมกลานะครับ สุดยอดจริงๆครับ ก็คือ ดอกนี้ต้องทำเอานะครับต้องกะระยะเวลาให้ออก ทันงานประกวดนะครับถือว่าต้องใช้ประสบการณ์ สูงๆเลยนะครับถึงจะทำได้นะครับ สวยงามจริงครับโดยเฉพาะดอกนะครับสวยมากนะครับ นะครับในประเทศไทยก็มีต้นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสวยจริงๆนะครับเอามาให้ชมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ นี่ครับมาดูบอนไซมะขามแคะนะครับโอ้โหของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับอาจารย์ประดิษฐ์ ไม้ประดับนะครับซุ้มเดิมบางนะครับสุพรรณบุรีใบจิ๋วแค่ไหนครับดูนิ้วก้อยผมครับ เล็กกว่านิ้วก้อยหลายเท่านะครับเล็กกว่าปลายนิ้วก้อยนะครับ เป็นมะขามจิ๋วนะครับ ดูครับความเก่าแก่ของเขา แตกลายงานะครับแตกเป็นเกล็ดเลยนะครับ นี่ต้นนี้ใกล้จบแล้วนะครับสวยจริงๆรากเขาอลังการมากนะครับ เป็นเพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดรากจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ โอ้ บอนไซมะขามแคะ นี่ครับมาดูบอนไซต้นนี้นะครับโอ้โหดูซากเขา อลังการมากนะครับ นี่คือซากนะครับ อลังการงานสร้างมากต้นนี้ โอ้โหดูครับ นี่คือซากเขา นี่ครับนี่ หลังไม้นะครับ อือหือ ครับต้นนี้ เป็นเทียนทะเลนะครับซากคนโหดนะครับของ สวนตองชลบุรีนะครับมาตอง สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาชมความสวยงามของตะโกนะครับความเก่าแก่นะครับของบอนไซตะโกสีคิ้วนะครับต้นนี้ก็เป็นของอ่า คนเก่าแก่ของ ชมรมบอนไซโคราชนะครับก็เอามาตั้งโชว์นะครับที่ เดอะมอลล์โคราชนะครับ สวยงามนะครับเก่าแก่มากนะครับต้นนี้ อาอายุน่าจะเยอะมากแล้วนะครับก็เป็นทรงแบบแนวบัณฑิตนะครับ สวยงามครับเก่าแก่มากนะครับตะโกต้นนี้ นะครับ อยู่ แต่ก่อนนี้เยอะมากนะครับตะโกสีคิ้วเดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับนี่เอามาให้ชมความสวยงามครับ นี่ครับจะพามาทำความรู้จักกับบอนไซตะโกต้นนี้นะครับของอาจารย์เชนนครปฐมนะครับนี่คือคุณตานะครับที่ เป็นคนขุดไม้ยุคแรกๆของเมืองไทยนะครับนี่ตะโกนี่คือ ก่อนที่จะมาเป็นสวยๆข้างบนนะครับมีแค่ตอนะครับนี่ก็เป็นบุคคลสำคัญของวงการบอนไซสมัยก่อนนะครับรุ่นก่อนๆของเขาแล้งนะครับนี่ต้นนี้ก็สร้างยี่สิบกว่าปีนะครับของอาจารย์เชนนครปฐมนะครับต้องบอกว่าอลังการมากนะครับของสวนฟูจิเมะนะครับโอ้โหสร้างยี่สิบกว่าปีจากตอเพียวๆนะครับจนสมบูรณ์เป็นบอนไซที่สวยงามนะครับนี่ครับ สวยงามทีเดียวครับต้นนี้อลังการมาก
ต้องกดหน้ามันลงมา ไม่เราต้องดันไปข้างหลังก่อน
สี
แล้วก็ คุยดินข้างในอะออกมา เพราะว่ามันใส่ไปตอนนั้นใส่ไปเยอะเกินไง
อืม
ใส่ไปเยอะเกิน
ต้นใหญ่นะโพต้นนี้
บาง แต่งให้ขอบพร้อมทุกอย่าง
นี่ครับมาดูบอนไซโพต้นนี้นะครับของพี่กิจจานะครับกิจจาบอนไซสมุทรปราการนะครับต้นนี้ <laughs> พี่กิจจาเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันครับโอ้โหเป็นต้นโพที่ใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับต้นนี้เอามาให้ชมนะครับ นี่ครับจะพามาดูศูนย์รวมบอนไซตะโกนะครับที่ใหญ่ที่สุดอีกสวนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ของป๋าตันนะครับอยู่ที่เขาแล้งนะครับจับพิกัดไปที่ศูนย์รวมบอนไซตะโกใหญ่นะครับพาไปถึงเลยนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์เล็กไซส์กลางนะครับ คือมีหมดเลยนะครับแล้วก็สวยๆนะครับเก่าแก่มาก ต้องไปชมนะครับที่นี่โอ้โหใหญ่จริงๆ โอ้ตะโกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมความสวยงามนะครับของรากบอนไซนะครับของรากบอนไซโพนะครับ เป็นโพฮาวายหรือโพเจ็ดสีนะครับ นี่ครับมาดู โอ้โห แต่ละต้นนะครับต้องบอกว่ารากอลังการมากนะครับของพี่บอลนะครับบอลลาดลี ก็มีหลายต้นมากนะครับก็จัดรากไว้นะครับพวกนี้เป็นไม้โครงสร้างอยู่นะครับกำลังสร้าง ใคร อยากได้ไปทำต่อก็ลองถามพี่บอลดูได้ครับดูแต่ละต้นนะครับมีหลายไซส์หลายแบบนะครับเกาะหินสวยๆเลยนะครับทำรากไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับแต่ละต้นนะสวยงามดี โพเจ็ดสีหรือโพฮาวายนั่นเองครับ อืมครับมาดูเทียนทะเลต้นนี้นะครับโอ้โหซากเขาโดดเด่นมากนะครับต้นนี้ อยู่ที่สวนป่าตองชลบุรีนะครับต้นนี้โอ้โหดูซากเขาครับ สวยมากนะครับต้นนี้ก็สร้างมาอ่า ยี่สิบกว่าปีหรือถึงสามสิบปีนะครับต้นนี้ดูซากเขาครับโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ รายละเอียดนี้ยิบเลยนะครับดูซาก ต้นนี้ซากเด่นจริงๆครับสวยงามตั้งเด่นอยู่หน้าสวนตองชลบุรีนะครับ มาดูบอนไซมะเกลือนะครับ เก่าเก๋มากนะครับต้นนี้แล้วก็หาดูยากมากนะครับ มะเกลือนะครับใครบอกว่าทำบอนไซไม่ได้นะครับมะเกลือสามารถทำบอนไซได้นะครับ สร้างได้สวยไม่แพ้ไม้ชนิดอื่นๆเลยนะครับ นี่ครับ การทำแต่ละทรงนะครับทรงนี้ก็จะออกแนวธรรมชาตินะครับทรงบูมๆนี่ครับมาดู มะเกลือแท้นะครับไม่ได้เสียบไม่ได้ตอนนะครับเป็นมะเกลือ จากป่าเลยนะครับสร้างได้สวยงามนะครับเอามาให้ชมนะครับ ว่า อ่าบอนไซมะเกลือก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับมาดูบอนไซต้นนี้นะครับบอนไซไซนะครับก็น่าจะเป็นไซใบแหลมนะครับก็ อยู่บน กระถางหินนะครับนี่มีอาแปะมีเต่าเต่าหลายตัวเลยนะครับคือเต่าอย่างดีเลยนะครับ ก็แต่ว่าเป็นของปลอมนะครับอยู่บนกระถางหินที่คว้านเอาหินออกแล้วก็ทำเป็นกระถางนะครับโอ้โหนี่ครับแล้วก็ได้ขากระถางด้วยนะครับได้หินตั้งเลยคือได้ทั้งชุดนะครับชุดนี้สวยมาก นะครับราคาไม่แรงด้วยนะครับพี่จาเปิดไว้น่าจะหมื่นกว่าบาทนี่แหละนี่ครับนี่มีฐานหินเอาไปคือไปตั้งโชว์ได้เลยบอนไซก็ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ โอ้โหสวยงาม กิจจาบอนไซ นะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับโอ้โหมาชมความอลังการครับ สุดยอดนะครับของบอนไซเทียนทะเลเมืองไทยนะครับของป๋าต๋องนะครับ ต๋องบอนไซชลบุรีนั่นเองนะครับน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งแต่ละต้นนะครับที่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห อลังการทั้งนั้นนะครับต้นใหญ่ๆนะครับต้นใหญ่ๆจบๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับแต่ละต้น แต่ละต้นนี้ต้องใช้เวลาสร้างเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ ที่อยู่ตรงนี้มาที่อยู่กับปาตองมานะครับต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะครับ กว่าจะสร้างได้แบบนี้นะครับ ก็รอติดตามในคลิปเต็มนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับมาดูบอนไซหนามพรมนะครับ ต้นนี้เป็นของบอนไซบ้านมดนะครับต้นนี้สวยมากนะครับดู เป็นหนามพรมที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับที่เคยเห็นมานะครับต้นนี้ก็ซาก สวยมากนะครับซากของเขาแล้วก็ลำต้นของเขาหนามพรมนี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ ลำต้นเขานี่เก่าแก่มากนะครับ ดูครับสวยมากนะครับต้นนี้ ก็ติดรางวัลด้วยนะครับที่งานชัยนาทนะครับโอเคเอามาให้ชมครับ โอ้โหครับมาดูตะโกต้นนี้ ของพี่ทินนี่นะครับอ่าหลายท่านน่าจะเห็นอยู่นะครับพี่ทินนี่ นะครับต้นใหญ่มาก ใหญ่ๆจบๆเลย สวยๆนะครับของพี่ทินนี่ โอ้โหติด ติดรางวัลด้วยนะครับของพี่ทินนี่นะครับ สวยงามบอนไซตะโกนะครับ เก่าแก่มาก นะครับ นี่นะครับมาดูไม้บ้านๆนะครับ บอนไซมะขามเทศนะครับเป็นไม้บ้านๆบ้านเรานะครับก็เอามาทำบอนไซได้สวยงามเช่นกันนะครับ ใครข้างบ้านใครมีก็ลองขุดมาทำ เล่นดูนะครับลองฝึกเลี้ยงฝึก ทำบอนไซดูนะครับก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นไม้พื้นบ้านเรานะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ทำได้สวยๆอันนี้ก็เอาไม้ชมนะครับ
ทำไมรถติดเนี่ย
นี่ครับถ้าพูดถึงบอนไซชวนชมนะครับ ก็ต้อง คิดถึงอาจารย์ตั้มโคราชนะครับตัวนี้ก็เป็นบอนไซชวนชมนะครับ ของอาจารย์ตั้มโคราชนะครับ ก็นิยมเอามาทำเป็นบอนไซนะครับช่วงหลังๆ โดยเฉพาะอาจารย์ตั้มโคราชนะครับทำไว้มีแต่ต้นสวยๆเลยนะครับ คือพันธุ์ที่เอามาทำนะครับ ก็เป็นราชินีพันดอกนะครับ ราชินีพันดอกก็สามารถตัดทดแกะราก สร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังทำเหมือนบอนไซได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าต้องรู้ ลึกและก็รู้จริงนะครับ รู้จากนิสัยของชวนชมนะครับ ตรงไหนตัดได้ตัดไม่ได้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองสอบถามอาจารย์ตั้มโคราชดูครับ สร้างได้อลังการนะครับ มาชมความสวยงามนะครับ ของบอนไซเทียนทะเลนะครับ เราอาจจะเห็น แต่ สนของญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นซากสวยๆนะครับ ของเขาก็เป็นทานุกิเหมือนกันนะครับ บางต้นที่ราคามูลค่าหลายล้าน แต่ว่าของไทยเราก็ พยายามทำอยู่นะครับ เราก็มาติดตามนะครับ ต้นนี้ซากได้แล้วนะครับ สวยแล้วเราก็มาดูว่าจะจบยังไงนะครับสำหรับต้นนี้รอติดตามนะครับ สวนต๋องชลบุรี อืมครับ มาดูบอนไซอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ดอกสวยมากนะครับ ดอกสวยจริงๆ ใบเล็กนะครับ มันคือหลินซามนะครับ ก็มีใบจิ๋วใบกลางแล้วก็ใบใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นใบจิ๋วนะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าดอกออกนี่คือออกเต็มต้นนะครับ ดอกหอมด้วย นี่ครับ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ราคาไม่แรง แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ เหมาะเอามาทำเป็นบอนไซนะครับ หรือมือใหม่ ก็เหมาะสำหรับเอามาฝึกเลี้ยงก็ได้นะครับ ก็กระถางเล็กๆก็หลักร้อยนะครับ กระถางหลักร้อย นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บอนไซหลินซาม